สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้มากับน้อง
กับน้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องไบเบิ้ลครับ
อันนี้ล่ะ
น้องชื่อน้องอะไรคะ
นี่มือไม่เหมือน
น้องไมมอน อันนี้น้องอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบุ๋มค่ะ บุ๋ม นิรวันจ้ะ
พี่น้อง มื้อนี้ได้ลูกชิ้นมากินกับเด็กน้อย
กินลูกชิ้น
อ่ะ บ่ต้องเว้าหยังมากมาย จวดอย่างเดียว ไป ลุย
ไปลุย อ่ะ
ล้างมือแกหรือยัง
ล้างแล้ว
อ่ะ
แซ่บ
จิ้มน้ำจิ้ม
อย่าไปไหนเลยลูก กินมา
พี่เบิ้ลหน่อย
อ่ะ อะไร เอาก้อนนี้เลย
ข้าวเหนียวไหมคะ
หยิบ หยิบ ฮ้อนปะ ฮ้อนปะ นี่
ข้าวเหนียว
ผักเลย
ข้าวเหนียว
อร่อยมากเลย
ลูกชิ้นหนึ่งจัมโบ้ก่อนยังไง รสชาติเป็นไงบ้างพี่เบิ้ล
แซ่บ
เบิ้ลหน่อย
เดี๋ยว
แซ่บหลาย
แซ่บหลายบ่
กินผัก ใครกินผักคนนั้นเก่ง
เอาลุงเอาผักให้ ไอ้นายมันเอาผักมากินผักเป็นด้วยเนาะ แซ่บบ่นาย
ไบเบิ้ลจิ้มได้ไหม
ลูกชิ้นยักษ์กับผักสดๆ ครับ
หน่วยใหญ่มาก นี่ค่ะ
หน่วยกับทั้งกำปั้น มันนายเหรอ
อร่อยไหมเด็กๆ
แซ่บบ่นาย
อร่อย
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติเป็นไงเนี่ย
รสชาติมันเป็นยังไง กินแล้ว แซ่บบ่
ถ้าอร่อยต้องทำไง ต้องยกมือแบบไหน
เต็มหน่วยเลย พี่น้อง
ที่อร่อยนะเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อย
จิ้มไหม จิ้ม หม่อนจิ้มไหม
เขาต้องจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง นายกินผักได้อยู่บ่
เก่งนะเนี่ย กินผักได้ พี่เบิ้ลอยู่ ป.ไหนแล้ว
ป.1
โอ้
ป.1 จะขึ้นอะไร
ขึ้น ป.2 แล้ว
เหรอ ปิดเทอมยังครับ
ไม่ได้ปิดเทอมวันที่ 15 แล้วก็ 16 นะ
เหรอ
เหรอ
15 16 จนถึง 20
แล้วพี่ใบหม่อนขึ้นโรงเรียนยัง เข้าโรงเรียนยัง
จะขึ้นตอนผมขึ้น ป.2 ครับ
เหรอ แม่ใบหม่อนกี่ขวบแล้วเนี่ย
10 ขวบไม่
เฮ้ย มันไม่ไม่เถียง
เหรอ
น้องบอกว่า 10 ขวบ
ไอ้นายกินผักได้ไหม กินเผ็ดได้ไหมเนี่ย ได้เหรอ อ่ะเนี่ย เนี่ย
อยากบอกอะไรกับท่านผู้ชมไบเบิ้ล
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ลูกใหญ่เท่าหน้า
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย อร่อย
กินข้าวเช้า
จวดแฮง กลิ่นหอมลงไปเมื่อกี้เนี่ย ข้าวเหนียวไหมเนี่ย โอ้ย เด็กน้อยก็แซ่บพอเด็กน้อยเว้ย เอานี่ของนาย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอ้ย บอกยายก่อน บอกยายอะ อย่าไป ลืมไปแล้ว เทปนี้แม่ไป
ก็ผัก
อร่อยเนาะ
เลย ป้าบัวรสชาติเป็นไง อร่อย
ลูกชิ้นก้อนใหญ่เป็นไงบ้างนาย ลูกชิ้น
แซ่บดี
ประมาณลูกชิ้นก้อนใหญ่เป็นไงบ้างลูก
ก้อนใหญ่เลย
แซ่บไหม
แซ่บปะ
แซ่บ
ถ้าแซ่บทำไง แซ่บทำไง ดึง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 
อร่อย เผ็ด
เผ็ดบ่ โอ้ บักนายเผ็ดเว้ย
นายบอกกินได้
เอานี่นาย นี่ของนาย นาย ไปใส่ น้ำให้นายเนี่ย
อยู่ข้างหลัง มาเดินไปนะก็เดินเข้ามา
แล้วน้ำ
พี่หมอน พี่หมอนยืน พี่หมอนยืนเก้าอี้ก็ได้
เอาไปอาบน้ำให้เหรอ
ใช่ ใช่ อ่ะ ยืน ยืน ยืนได้
อร่อยด้วยเหรอ
ยืน ยืน หนูยืน เออ เนี่ย จะได้มองเห็น
เอาหลอดมาให้น้องน้ำหลอด น้ำของน้องด้วย น้ำมาให้น้องด้วย
เอามาให้น้องหมอนหน่อย
นายไปเอาน้ำให้น้องหน่อยลูก ไปเอาน้ำให้น้องด้วย
เด็กหน่อยเผ็ดค่ะ
อร่อยดิ
อร่อยดิ
งั้นถ้าอร่อยต้องเต้นไหม
อะไรช่วยไหมเนี่ย เป็นพี่น้อง มันเป็นลูกชิ้นเนื้อนะครับเด้อ
ก้อนใหญ่ๆ ยักษ์ๆ แซ่บที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวมาเต้นข้างบน พี่เขาไม่เห็น
เต็มปากเต็มคำ ผักใส่
ขึ้นข้างบน เต้นให้พี่เขาดูหน่อย ดึงดึงดึง ร้องเพลงให้ฟัง
ดูหนักเกินอ่ะ
ไหนเต้นดิ
กินกับข้าวเหนียว
กินลูกชิ้นกับข้าวเหนียวอร่อยเนาะ กินไหม
เดี๋ยวที่ก็เกิดไปเขาว่า
มองท่านผู้ชมหน่อย มองพี่เขาหน่อย
ใส่ผักเข้าไป
จะกินผักเก่งเนาะ
เอาได้ เผ็ดบ่
ตา ตา ตาต้องเก็บด้วยนะ ตัวนั่งด้วยมองไม่เห็น
ขึ้นมา
ใครตัวเล็กนั่งไม่ได้นะจ๊ะ พี่ตัวสูง
ลูกใหญ่ๆเลย
แซ่บค่ะ กินยังไงก็บ่เบื่อค่ะ ลูกชิ้นเนื้อ
บับเข้าไป
ป้ามองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นหนูเลย
เห็นยัง
มันจะเป็นวุ้นๆ นะคะมื้อนี้ น้องไบเบิลกับน้องใบหม่อน มากินลูกชิ้นยักษ์
เผ็ดไหมนาย
เผ็ด
เผ็ดไหม เต้นไหม เผ็ดไหม เต้นดิ ตึง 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 ตึง
ผมขอไปก่อน ผมไม่ไหวแล้ว
ไปไหน
จะตายแล้ว ไหวแล้ว
เอาไปก่อนนะ
มาแล้วบ่ มาบาย มาบายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ ผมเผ็ด
ผมไปแล้ว ไปเก็บแล้ว ไปเก็บแล้ว
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้ว นี่ของผู้ใด เบิ้ลมา
เด็กน้อยจะเป็นเทอมกันแล้ววุ่นๆ เลยครับ
แซ่บ
ลูกชิ้นหนึ่งครับ กินกะเพราสดๆ กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มมาได้นี่
แซ่บปะ แซ่บเนาะ เป็นลูกชิ้นที่สามารถกินนำข้าวได้ แบบ
ลุง ลุง โทรศัพท์ข้อยอยู่ไหน
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าสิเบิดแล้ว
เอา ส่ำนี้กันพี่น้องเนาะ แซ่บหลาย
แซ่บหลายค่ะ
ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ ไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลูกจ๋าค่ะ ลูกจ๋า สวัสดี ดูน้องไม่หมด
บ๊ายบายครับ